สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักของ สิบสอง ราศีนะคะ ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนนะคะ หรือราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ชาวราศีเมถุนของอลิสวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ และก็เป็นชาวราศีธาตุลมด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยค่ะว่าเมษานี้มิถุนเองหรือเมถุนเนี่ย อารมณ์แปรปรวนขนาดไหนนะ เราจะแบ่งเป็นสอง part ก็คือคนโสดและคนมีคู่นะคะ ลองดูว่าสถานการณ์ของตัวเองเนี่ยมันไปอยู่ในสถานะไหนเนาะ ก็ลองฟังไปเลยนะคะ ใครที่แอบชอบหรือโสดสนิทเนี่ยก็แน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครอารมณ์แบบคบซ้อนซับซ้อนอยู่ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อลิสอยากให้ฟังทั้งโสดและมีคู่เนาะ เผื่อคำแนะนำเนี่ยมันจะได้ใช้ไปทั้งสองเลยนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดเลยละกันนะจ๊ะ สำหรับเมถุนค่ะ อลิสรู้สึกว่าเดือนนี้ทัศนคติของคุณหรือแบบมุมมองหรือสาเหตุที่คุณยังโสดมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีนาก็ยังโสดหนีมาเมษาก็ยังโสดอยู่นะคะ เพราะอะไรนะเราจะมารี recheck กันนิดนึงอลิสรู้สึกว่าเมถุนเองสามนาทีสี่อารมณ์หรือเปล่านะคะ คือบางทีแล้วเหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ มันดูลมเพลมพัดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากอะ แล้วก็มิถุนเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบรักใครชอบใครง่าย ชอบเร็วนะคะ เลิกเร็วนะคะ หรือแบบอารมณ์แบบรักเองเจ็บเอง อกหักเอง คือเรียบร้อยเลย สำหรับใครที่แบบโสดสนิทแบบไม่มีตัวละครไม่ได้แอบชอบใครด้วยเนี่ย ก็จะเป็นฟีลที่แบบว่ามันโหยหานะ แต่มันแบบเหมือนฟังเรื่องคนอื่นเกินไปจนบางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากมีอ่ะ มันเป็นเหมือนไหลตามอารมณ์สถานการณ์ หรือไม่ก็ตัวเองติดแงกอยู่กับสถานที่เดิมๆ คือสาเหตุที่โสดอาจจะเพราะว่าแบบสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้เอื้อต่อการที่เราจะไปมีใคร จะไปรักใคร จะไปชอบใครด้วย ก็เลยทำให้คุณยังโสดอยู่นะคะ อันนี้คือเรามองว่าเป็นสาเหตุที่คุณเองก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้ หรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่ตัวเองก็พยายามอยู่แหละ อันนี้รู้สึกได้นะคะ แต่ว่าจะให้โสดหรือไม่โสดเนี่ย เรารู้สึกว่าเสน่ห์ดึงดูดของคุณเดือนนี้ อลิสเห็นเรื่องของแบบจะไปถูกจริตกับคนที่เขาเจ้าชู้หน่อยๆนะคะ ใครที่จะเข้ามาเดือนนี้นะ เดือนเมษาเนี่ย มิถุนระวังให้ดีนะคะ ค่อนข้างจะเจอคนเจ้าชู้ หรือบางทีมาเอาคุณเนี่ยมาเป็นในตัวของตัวเลือกนะคะ หรือแค่แบบมาแอลมาเอิญ หรือบางทียังไม่ได้ถึงกับขั้นจะชอบอะไรคุณ แต่ชอบมาอ่อยมาแบบเหมือนห่วงก้าง หรือบางทีเขาเรียกว่าไงอะ เป็นเสน่ห์ที่ดึงไอ้คนพวกที่แบบ เขาเรียกอะไรอะยังไม่รู้ใจตัวเองแต่ก็ยังมามาแอลมาเอิญอะไรเงี้ยทำให้คุณเองก็รู้สึกสับสนไปด้วยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของเสน่ห์ที่ที่ถูกจริตกับคุณจริงๆนะที่จะดึงดูดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ธาตุลมเดียวกันนะคะก็จะเป็นแบบมิถุนตุลหรือไม่ก็กุมเนี่ยสามราศีนี้นะคะจะมามีอิทธิพลให้คุณก็ไขว้เขวได้นะคะแต่มิถุนเองค่ะก็อย่างที่บอกสามนาทีสี่อารมณ์เดี๋ยวตัดได้เดี๋ยวก็ตัดไม่ได้ก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็วนลูปอยู่กับตัวเองเหมือนกันนะคะเสน่ห์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้ตายตัวนะมันอาจจะเกิดกับคุณก็ได้หรือมันไม่ได้เกิดกับคุณก็ได้แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าคุณมีอารมณ์แบบเนี้ยเข้ามาเนี่ยเราอยากให้คุณเนี่ยตั้งสติดีๆควบคุมมันดีๆแล้วก็มองให้ขาดนะคะแต่ถ้ามันไม่ได้มันไหลไปแล้วมันก็ปล่อยเลยตามเลยแต่เราต้องมี limit ในการปล่อยออกไปเฉยๆถ้ารู้สึกเจ็บโอเคเราต้อง heal ตัวเองให้ทันนะเพราะว่าเสน่ห์ของเราในเดือนนี้มันไปดึงคนที่ไม่ค่อยแบบว่าจะจริงจังจริงใจเข้ามาสักเท่าไหร่ในตัวของฐานราศีเท่านั้นนะคะอย่างที่อลิสบอกแหละค่ะมันเป็นการอ่านแบบ general เนาะดังนั้นมันอาจจะตรงกับคุณมากแต่มันอาจจะไม่ตรงกับใครบางคนแต่เราก็มองว่ามันเป็นเรื่องของคำแนะนำและเป็นคำว่าระวังก็เลยอยากให้ระวังไว้ก่อนนะจ๊ะแต่ทีนี้อืม แล้วจะสละโสดไหมล่ะสำหรับเดือนนี้อ่ะมาดูดูกันทุกเดือนแหละถ้ามันโสดทุกเดือนก็มาดูว่ามันจะสละโสดแบบไหนสละโสดได้ยังไง อ่าจริงๆแล้วเดือนเมษายนเนี่ยอลิสมองว่ามันไม่ใช่เป็น feel สละโสดแบบคู่ครองเนาะแต่อลิสรู้สึกว่าโอเค คุณเองเนี่ยรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรบางคนเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องของความรักก็ได้แปลว่าการสละโสดไม่ใช่เป้าหมายหลักของชาวมิถุนนะคะที่มาฟังแล้วเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันจะมาฟังทำไมมันจะหาความรักได้ยังไงคือคุณอาจจะรู้สึกอยากได้ความรักมากเลยนะแต่คุณจะได้ friendship มากกว่าหรือในเชิงของมิตรภาพเจอคนที่ดูเข้าขาเข้าได้เข้าเข็มกันได้ <laughs> นะคะเขาเรียกว่าเจอคนที่พอดีเจอคนที่มีคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกันเจอคนที่ถูกใจได้ไหมได้นะคะอย่างที่บอกว่าเสน่ห์มันดึงดูดคนที่ไม่ค่อยน่าจะจริงใจไม่น่าพึงภิรมย์เข้ามาแต่คุณเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกกับใครสักคนที่มันเป็น feel แบบ feel เพื่อนนะคะ feel ที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเขาไหนๆเราก็มีความรักแบบ เชิง เพื่อนได้ก็อาจจะไปดูอีกเดือนสองเดือนแล้วมันอาจจะข้ามมาเป็นคนรักก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในการเริ่มต้นของเดือนเมษาเนี่ยเรามองว่าเป็นเป็น feel เปิดใจแล้วก็เมถุนเองอ่ะค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะตรงตรงนี้ค่ะเราขอฝากไว้อีกนิดนึงละกันสำหรับคนโสดของชาวเมถุนนะคะอลินนี่ก็มิถุนหรือเมถุนเนาะไม่รู้จะพูดอะไรขอพูดแบบสลับไปสลับมาอย่างนี้อย่า <laughs> อย่ากังวลนะคะมันก็คือราศีนี้แหละนะอ่ะทีนี้นะคะคำแนะนำอลิสมองว่า เดือนนี้อยากให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมองว่ามันเป็นช่วงของเวลาละกันนะคะ ถ้ามันรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีหรือเกิดเหตุที่มันไม่ไม่ได้ดั่งใจไม่ตรงใจก็แปลว่าเออจังหวะเวลาเรามันไม่ได้จริงๆเออมันเหมือนแบบก็แค่ไหลไปตามสถานการณ์ก่อน ยอมรับความเป็นจริงให้ได้แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ คือลิมองว่ามันง่าย มันพูดมันก็ง่ายนะ แต่มันทำมันก็ค่อนข้างที่จะยาก ก็เลยเป็นกำลังใจให้ชาวมิถุนละกันว่าทุกๆครั้งที่มันเกิดสถานการณ์ที่คับขันหรือตึงเครียดหรือมันแบบ control ไม่ได้เนี่ย ให้คุณเนี่ยถอยออกมาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ อย่าเอาอารมณ์ไปปะทะ อย่าไปแบบว่ายิ่งฟุ้งยิ่งเพ้อ ไม่งั้นไม่งั้นมันจะเหมือนแบบหนีเสือปะจระเข้อะหนีเรื่องนี้ก็ไปเจอเรื่องนี้ไปปะทะเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้หยุดอยู่นิ่งๆไปก่อนสำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับความรักก็ปล่อยผ่านจ้า ปล่อยผ่านสำหรับคนโสดนะ ใครที่รู้สึกว่าโอเค ฟังต่อดีกว่านะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปฟังคนมีคู่หน่อยว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรได้บ้างนะคะ ส่วนใครที่โสดแล้วจบแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ มาต่อมาต่อสำหรับคนที่มีคู่นะคะอลิสมองว่าค่ะ สถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเนาะหรือเป็นช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเมถุนค่อนข้างที่จะจริงจังกับความรักครั้งนี้ของคุณเนาะแล้วก็กับคนรักของคุณด้วย ซึ่งคนคนนี้คุณเองค่อนข้างที่จะพุ่งเป้าว่าเฮ้ยถ้าดีเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงต่อไป คือคุณเริ่มวางแผนอะไรแล้วแหละ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะ เขาเรียกมีการเทสหรือมีการทดสอบคนรักด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นลิศอยากให้ระวังนิดนึงว่าไอ้ที่จะเทสหรือหรือแบบจะไปทดสอบอะไรเนี่ย ถ้าขนาดเรายังรู้สึกไม่ดีอ่ะอย่าทำ เพราะว่าไม่มีใครรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณกำลังจะคิดจะทำด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้มองว่า เฮ้ย เรารักเขา เราชอบเขาเนี่ย สถานการณ์ที่มันผ่านมาเนี่ย มันเกิดมาแล้ว ก็ให้มันผ่านไป อดีตก็คือเรียนรู้ อย่าเอามันมาอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ย มิถุนเองอ่ะ เหมือนจะปล่อยนะ ทำตัวเหมือนจะปล่อยได้ ทำเหมือนจะไม่คิดอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วคิดเยอะ คิดเล็ก คิดน้อย มากๆเลย แล้วยิ่งมาส่งผลอิทธิพลในเดือนเมษาด้วย ค่อนข้างที่จะคิดหนักมากนะคะ ยิ่งใครที่มีตัวละครที่คบกับชาวธาตุไฟนะคะ อันนี้ให้ระวังเลยสำหรับพวกเมษ ธนู สิงห์ สามราศีนี้อาจจะเป็นสามราศีที่อันตรายสำหรับคนมีคู่นะคะ เพราะว่าเมถุนเองถ้าคบกับชาวราศีสามราศีที่อลิสบอกไปเนี่ย จะมีบททดสอบค่อนข้างเยอะเป็นตัวของอารมณ์เลย พังก็คือพัง ถ้าไปต่อก็คือไปต่อ มัน มันแบบสุดโต่งเลย มัน yes กับ no อย่างนี้มากเลยนะ ก็เลยอยากให้ <coughs> คิดดีๆ ก่อนที่จะทำอะไร คิดเยอะๆนิดนึงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่อลิสบอกแหละว่าคิดเยอะๆ อ่า มันก็มา confirm ให้นะคะ ในส่วนของตัวตนนะ อะไรที่เราขนาดเรายังไม่ชอบอย่าทำ อลิสยัง ยังเน้นกับคำนี้นะ เมถุนเองอ่ะ บางทีทำไปทำตามอารมณ์มากๆเลย แม้ตัวเองถ้าโดนกระทำแบบนี้เรายังรู้สึกไม่ดีอ่ะ คุณอย่าทำแบบนั้นกับคนรักของคุณเด็ดขาด เพราะเรื่องแบบนี้ ไม่มีใครรับได้นะคะ หรือคุณเองเนี่ยพยายามบีบคั้น หรือบางทีเฉยเมย รอ ไม่ take care เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ คือบอกแล้วว่าถ้ามันจะพุ่งก็พุ่ง ถ้ามันจะไม่เอาอะไรเลย เมถุนก็อย่างนั้น บอกแล้ว สาม นาที สี่ อารมณ์นะคะ เดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวคิดเยอะ เดี๋ยวแบบมีความสุข happy เดี๋ยวก็โรแมนติก หลายอย่างมากๆสำหรับเดือนนี้ ก็เลยอยากให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนรักจะรับไม่ทันได้นะคะ แล้วใครที่ต้องการความชัดเจนนะคะ สำหรับคนที่เป็นคู่เดทอยู่เนาะ อยากได้ความชัดเจน อยากให้มัน commitment กัน เดือนนี้ยังไม่ถึงเวลา แต่มันมี เขาเรียกว่ามีบททดสอบที่จะไปในเดือนหน้า ถ้าคุณผ่านเดือนนี้ได้นะ โดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะ เดือนหน้ามีสิทธิ์ที่จะแบบเป็นแฟนกัน แล้วก็ commitment กันได้ด้วยนะคะ คืออลิสรู้สึกสัมผัสได้ว่า กลุ่มเนี้ย กลุ่มที่ไม่ชัดเจนอะต้องพยายามประคอง มันเหมือนเป็น challenge คุณอะถ้าคุณผ่านทดสอบคือคุณได้ แต่ถ้าคุณไม่ผ่านบททดสอบคุณก็ต้องยอมรับนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันต้องแฟร์ๆกันแบบนี้เลยนะคะ ต้องแฟร์ๆแบบนี้ ปัญหาค่ะ ปัญหาของเมถุนเลยที่อยู่กับแฟนนะคะ หรือมีคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของการ take care นะคะ การเอาใจใส่หรือไม่ก็บางทีแล้วจะถามว่าเอาแต่ใจไหม อลิรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ค่อยเอาแต่ใจหรอก แต่บางครั้งคุณเองอ่ะไม่ทันคิดตามดีกว่า แบบว่าเฮ้ยเราเราคิดในแง่นี้ สมมุติเราคิดในเปอร์เซ็นต์แบบเท่านี้ แต่คนรักคุณต้องการแบบเนี้ย มันเหมือนแบบมีความไม่เท่ากันอยู่อะ เราก็เลยมองว่าเป็นปัญหาได้ มันเป็นปัญหาที่ อาจจะยอมรับได้ หรืออาจจะรู้สึกว่าเออต้องรีบเคลียร์หรือเปล่า มันก็แล้วแต่คู่เนาะ เพราะเลเวลไม่เหมือนกัน เพราะคบกัน บางคู่เพิ่งแบบว่าสละโสดเลย บางคู่ก็คบกันมานานแล้ว บางคู่ก็ยังไม่ได้ commit กันนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าความต้องการคุณกับความต้องการเขาเนี่ยมันไม่เท่ากัน นั่นคือปัญหาของเดือนเมษายนนี้เท่านั้น ก็ระมัดระวังกันให้ดีนะคะ สุดท้ายไพ่ขอฝากไว้ให้คริสนิดนึงนะคะ อารมณ์เป็นใหญ่ไม่ได้ มิถุนนะคะ อารมณ์ห้ามเป็นใหญ่ นะคะ ใช้เหตุและผลเข้ามา มันไม่มีถูกและผิด ถูกต้อง แต่มันต้องมีเหตุและผล คุณโอเคไหม ความรักไม่มีถูกผิด คุณจะไปหาถูกหรือผิด คุณถูก คุณผิดอะ no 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 แต่เหตุและผลที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น อะไรที่พอจะยอมรับได้ อะไรที่พอจะปล่อยวางได้ ลองปล่อย อย่าพยายามบีบคอ อย่าพยายามบีบบังคับ และก็อย่าเร่งความเร็วเกินไป อยากให้รักกันแบบไปเรื่อยๆ อย่าให้มันเป็นแบบกระทิงพยศนะคะ หรือเป็นแบบเขาเรียกว่า ความเป็นตัวตน หรือเป็นอารมณ์พายุเฮอริเคนอย่างเงี้ย เออ อลิรู้สึกว่าระวังนิดนึงนะคะ แล้วยิ่งธาตุไฟ อย่าลืมนะ ใครมีแฟนเป็นธาตุไฟ หรือคนคุยเป็นธาตุไฟ ระวังให้ดี เพราะเขาเองก็ไม่นิ่งเหมือนกันในช่วงนี้ ไฟกับลมฟู่ หายนะเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าตามนั้นเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนทุกคนนะคะ ลิศฝากไว้ประมาณนี้ ยังไงก็อยากให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านพ้นไปให้ได้ แล้วถ้ามีอะไรเนี่ย รู้สึกว่า เออ อยากที่จะ ดูดูส่วนตัวนะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามได้ ตรงนี้เป็น follow fanpage นะคะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย